เฮียเอาไงวะ
ไหนซอมบี้อะ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งไปหามึงแล้วไอ้ไอ้เหี้ยวิ่งมาเลยไอ้ใครอะเสื้อแดงเนี่ย
ไหน เฮ้ยซอมบี้
เอาไปเหี้ยเอาไปเหี้ยเอาไปตี เอา
อะไรนี่ใครอะ
ไอ้ใครอะ
รู้ไม่รู้กูยังไม่ถึง
กูกูกูกระโดดกูกระโดด
ไอ้เสื้อแดงนี่ใครอะ
แสดงไม่รู้เข้ามาดิ
มึงอยู่ไหนอะ
ไอ้ซอมบี้เข้ามาแล้ว
Moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah? Shawty look good in the moonlight. All these niggas so bad, my spotlight, moonlight, nigga, why you tripping?
อ่า
Get your Mariah?
อ่า
Shawty look good in the moonlight. All these
เฮ้ย
ไอ้
niggas so
Hello hello bro
นี่ใครมันไอ้
hello bro
นี่ใครไอ้ใคร
moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah? Shawty look good in the moonlight.
ไอ้นี่ใคร
All these niggas so bad, my spotlight, moonlight, nigga, why you tripping?
เฮ้ยเดี๋ยว
Get your Mariah?
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันสลบมันสลบมันสลบ
Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my Like I'm destined. I don't need no Smith and Wesson.
กูได้อ่าวิตามินเฮ้ยกูมีวิตามินนะไว้ใครเป็นโรคอะไรก็ ก็เรื่องของมึงนะ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้โอ้ยกูโดนตบโอ้ยโอ้ย
มีคนอยู่ในสถานีดับเพลิงแน่นอนเลยซอมบี้เยอะขนาดนี้
เออ
เฮ้ยใครเล่นปืนเฮ้ย
กูเจอคนกูเจอคนคนยิงกูตาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่มึงตายแน่
กูยิงมาแล้วเออ
โอ้นัดเดียวเลยวะ
ไอ้นิวกูว่ากูฆ่ามันไม่ได้แน่เลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมันจะเล่นกูมันจะเล่นกูไอ้นิว
You don't have any friends. Nobody likes you.
ฮัลโหลแมนเอาไอ้มันไม่เอา มันไม่แคร์กูเลยวะโอ้ shit
สภาพแบบนี้จะไปฆ่าใครได้
<laughs>
Mission failed. We'll get them next time.
กูว่ากูสมควรฆ่าไก่นะ
ไอ้ ไอ้
เฮีย
วะ วะ โอ้ยกิมหัวเอ้ยเอ้ย
ตายอ่ะ
ไม่มึงมึงดูสถานการณ์กูมึงจะรู้สึกว่ามันแย่มาก
อ่า โอ้ shit
เกมบั๊กหัว
มึงปิดประตูเลย มึงปิดเท่านั้นแหละทุกอย่างจะจบเลยไหม เอฟโอเอฟโอ
เฮ้ยกูได้สิ่งที่จะช่วยกูได้มึงรู้ไหมมันคืออะไรมันคือเข็มทิศอย่างไงเลยไอ้เฮ้ย
แค่มึงดูพระอาทิตย์มึงก็รู้เรื่องแล้วไหม
ดูอยู่เอทีโต <laughs> กูวิ่งตามพระอาทิตย์จนกูหลงไปหมดเลย
กูอยู่ฝั่งไหนของโลกวะโอ้เข็มทิศมึงเน่ามากอ่ะเพื่อน
Kill him. Kill him.
Hello Hello
Kill him.
Hello bro How you doing
ยิงแม่งดิมันจะยิงมึงเลยเห็นปะ
เออดิกูเห็นแล้วไอ้สัสกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ยิงเลย
โอ้ย
กูเลือดกู
เฮียช่างแม่งอะฮอกูไม่แคร์อะไรเฮียมึงเอา เอฟ สิบเอ็ด ไปแดกไป
กูงงอยู่ เอฟ สิบเอ็ด ชื่อปืนเหรอไอ้ฆ่าตัวตาย
ทำไมไม่ทำไมไม่ยากจังวะ
มึง spawn จนกว่าจะมาเจอกูดิ
มันอยู่ที่ไหนอะ
แต่กูไม่มีอาวุธฆ่าตัวตายต้องทำไง
ก็หาทางตายเลย
And look at the face. That is a death sentence. He launches himself. Cake first on top.
กูคิดว่าเมืองนี้น่าจะรู้นะ
จะยิงไหม
เฮ้ยเหมือนกูเห็นคนตรงนี้ด้วยวะเฮ้ยกูเห็นอะไรวิ่งเข้าไปในนั้นนะ
ซอมบี้วิ่งเข้าไปยิงไงคนเลยนั่นไง
นั่นแหละ โอ้เชิด
ฆ่ามันดิ
ข้าวอะไรกูมีแค่ มันมีปืนนะกูไม่มีอะไรเลย
อยู่ไหนวะมันอยู่ที่ไหนวะ
เอ้ยนั่นนั่นใครวะ
ขวา
กูกู เองกูเอง
Hello bro Hello bro What are you doing
อันนี้มืออะ
อ้าว Fuck him up Fuck him up bro Fuck him up
เหี้ย
ใจเย็น
อ้าว มึงแต่งตัวกูวะ
เฮ้ยมันเดินเซแล้วเหรอมันเดินเซแล้วเหรอ
เหี้ย
มันเดินเซกูต้องเดินเซด้วยหรือเปล่าวะ
ไม่หรอก
เฮ้ย ทำไมมีเสียงเฮียอะไรฮะทำไมมีเสียงโหยหวนวะฮะ
ปิดประตู เอ้ย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
มาดินมังกรอย่างนั้นเหรอ
ไม่น่ะที่หมุนน่ะที่หมุนน่ะ
เฮ้ยใครวิ่งอยู่ตรงที่หมุนนะฮะมึงเหรอนิว
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะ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 
เออเออ กูเห็นกูเห็นคนแล้วกูเห็นคนแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิ พี่ <laughs> ทำไมไม่แคร์โลกเลย กระสุนเหลือเท่าไหร่ดูกระสุนด้วย
ไม่รู้ไอ้ไม่แคร์กูจะไล่ฆ่ามันเฮ้ยกระสุนหมดไอ้
อันนั้นใช่ไหมเสียงปืนนี้ใช่ไหม
เออ แล้วแหละแล้วแหละ yes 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 yes
มันตายเหรอ
bro get yes yes
พูดภาษารัสเซีย
เออ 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 มันมันพยายามวิ่งหนีอะเฮ้ย
อ้าวกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว
เออกูไล่ตามมันเยอะ
ก็นี่
กูเดินถือปืนแล้วมันบอกว่า no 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 แล้วกูบอก yes yes yes
Yes, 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 girl.
กูได้อาวุธกูได้อาวุธ กูกูจะเอาที่ทิ่มมันไอ้
มัน
มันไม่ใช่การ
มันหนี
มันไม่ใช่การ survival อีกต่อไปแล้วไอ้
มัน มันหนีไปสักทางไอ้เหี้ยกูรู้ว่ามันหนีไปสักทางหนึ่ง เฮ้ยใช่มันหรือเปล่าวะเฮ้ยกูเจอมันแล้ว Bro, what are you doing, bro? Yes, yes. Are you Ruski? Ruski? Hello, hello, hello.
Bro, bro, what are you doing? What are you doing, bro? What?
No, no, bro, bro, no, no. No, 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 bro, no, no, no.
Yes, yes, yes.
Fuck, fuck you, bro, fuck you.
<laughs> What the fuck? Yeah, walk, walk. เฮ้ยมันมันจะแก้ ไอ้เหี้ยหัวเราะอะไรวะอันนี้กูเว้ยมันอยู่ข้างใน
Ебать, меня, сука, защемило, блядь.
Yes, สุสุกะ
<laughs> Ебаная мразь.
ไอ้นี่นะวาชนะ
Пожалуйста, блядь.
ไอ้วาชนะ เก็บกูวะ
Ебаные твари, блядь, а.
พูดพูดเฮียเลย The fuck
Как покушать?
โอ้ย
Покушна. A B C.
อะไรกันวะ
Let's go. Let's go.
Я кушаю, а ты иди на...
กูหิวข้าวจะตายแล้ว
ห้ามกินห้ามกิน
Иди сюда!
Сука, ебаная, блядь.
เฮียอะไรวะ
Yeah.
Ля, ля, сукин.
Сука, ёшиного.
มึงดูเขาใส่อารมณ์มากเลยอ่ะเขาจะตีกูไอ้
เขาฝันเลยเขาฝันแล้วเขาก็ตะคอกตะคอกแล้วเฮีย
Я
No bro, bro, no, no, you still have a long life, bro, bro. Don't do it, do it.
เฮ้ยมันมันมันจะทำให้เราขึ้นไปไม่ได้มันจะรอดักตีเราเว้ย
มีปืนนี่มันทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้สัสกูจะขึ้นไปเว้ยกูจะขึ้นไปเลี้ยงมันหน่อยให้ได้ มันมันมันวิ่งกลับไปที่เดิมไหมวะไอ้วะมันวิ่งกลับไปทางเดิมกูจะเป็นโรคตายกูไม่แคร์เว้ยไอ้เหี้ยมันก็ไอเหมือนกัน
มันไอดิมันโดนโดนไขควงกูทิ่มไปรอบนึงอ่ะ
Come back here, Ruski.
Where do you think you going, bro?
Friendly, friendly, friendly.
You cannot you cannot
Иди нахуй, да ебался ты.
<laughs> you cannot escape us. Where
Бро,
Where do you think you going?
бро,
There's nowhere.
бро, ты заебал, ты заебал меня.
There is nowhere. We watching we watching you. You know, you understand?
Friendly, friendly, friendly.
<laughs>
Russia, Russia, friendly.
Friendly. Это, блядь, этот, запыхался, бедный, блядь.
Нормально, нормально.
มันเหี้ยอะไรวะ
มันหัวเราะเหี้ยมันวิ่งแล้วมันหัวเราะอ่ะมันหันมาดูกูอ่ะแล้วมันหัวเราะอ่ะมันจะไปไหนวะ เฮ้ยมันตะโกนไป
มันอยู่ไหนแล้วพี่มันอยู่ไหนแล้ว
มันมันอยู่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนห้ามเลยนะครับ
เดี๋ยว อ๋อนี่ไอ้อ๋ออ๋อเดี๋ยว
Oh my god, I'm
เฮ้ย
Я
fucking coming! Опашки!
เออมันจะฆ่ากูแล้วมันจะฆ่ากู
เฮ้ย
М, Fuck you тебе нахуй, долбоёб.
Fuck you, the bye.
Угу.
เฮ้ยว่ะ
У меня есть пистолет.
เฮ้ยกูติดกูติด
Сука!
Сука, дайте пистолет.
Сука, Йошинова!
Иди нахуй.
เดี๋ยวเดียดนะคุย
ขอโทษอ่ะกูสลบ
Holy shit, zombies, bro. Need your help. Come down and fucking help us, bro.
Пока. Да блять!
เอ้ย
เอามึงไปเอามึงกูแตกต่อ
ไอ้ไอ้รัสเซีย ไอ้รัสเซียมันทำเหี้ย มันอยู่ไหน
ทำไมมึงเห็นอยู่กลางถนนเลย
กูเห็นไอ้เขียวแหละ bro what what happened to you bro
I um I I'm noob. Я нуб, блять.
ดู
I don't understand, bro.
โอ้ยว่าไม่น่ามาถึงหรอก
กูว่ามันหลุดไปแล้วมันก็โดนซอมบี้ตบตายอ่ะ
อะไรวะเดี๋ยวมันก็มานี่ไหมมึงเชื่อกูไหม
อ้าวมันยังไม่ตายนี่ Why you should to buy this game? <laughs>
ไฟฉายกูอยู่ไหนเอ้ย